สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับคลิปในส่วนของ ก่อนที่เราจะเล่น เรารู้อะไรบ้าง สิ่งที่เราควรรู้และต้องเตรียมตัวนะครับ อย่างแรกเลยเกมเนี่ย Wuthering Waves เนี่ย เป็นเกม Action Open World RPG นะ ก็เอฟเฟกต์สวยงามตะการตามากๆนะครับใครหลายๆคนก็รอเล่นเกมนี้นะ ผมก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่รอเล่นเกมนี้ มานานแล้วตั้งแต่เห็น preview แรกของเกมนะครับ โดยที่ตัวเกมนะก็จะมีระบบต่างๆนะก็คือที่แตกต่างจากเกมอื่นนะก็คือ อย่างแรก Echo ชัดเจนที่สุดนะครับ ระบบของ Echo Echo คืออะไร เดี๋ยวไปชมครับผม แล้วเกมเนี่ยเป็นสไตล์ที่ผมค่อนข้างชอบอย่างหนึ่งก็คือ Combat ในการเล่น มีความ น่าสนใจมากๆนะครับ ผมสนใจเกมแนวนี้ระดับหนึ่งเลยนะ พวกคุณสนใจกันหรือเปล่าครับ มันจะคล้ายกับเกมชินนั่นแหละนะ แต่ผมไม่เคยเล่น ไม่ใช่เคยเล่นดิ ผมไม่ได้เล่นเกมชินมานานแล้วนะ ผมเลิกไปแล้วไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะ แต่เกมเนี่ยคือผมเห็นแล้วแบบอุ้ยเหี้ยมันอยากเล่นว่ะ โอ้ยตีสตาร์ทอยากเล่น นะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งสำหรับเล่นเกมนี้ก็คือ BGM ในการเล่น ของค่ายคุโระนะครับ ผมชอบมากๆเลย ตั้งแต่ผมเล่นเกม PGR มาละ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นเกมของค่ายนี้มาก่อนนะ ผมรู้ดีว่าเกมค่ายเนี่ย ค่อนข้างไว้วางใจในเรื่องการทำเสียงเพลงนะครับ เสียง background เสียง BGM อะไรพวกเนี่ยไว้วางใจได้เลย เสียงดีแน่นอนนะ แล้วก็ส่วน combat เกมเนี่ย จากเกมเดิมที่เปิดมาแล้ว มั่นใจได้ว่าสนุกสุดยอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเนื้อหาในเกมดีกว่าว่า สิ่งที่เราควรรู้อ่ะ มันควรจะมีอะไรบ้างนะครับ เอาแบบหลักๆนะ ไม่เอาแบบส skill มอนไม่ เอาแบบระบบพื้นฐานในเกมนะที่ มันจะมีเกมเขาจริงๆมีมาให้แล้วควรรู้นิดๆหน่อยๆก็พอนะ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดต่างๆอ่ะค่อยไปลงลึกอีกทีตอนเราเล่นเกมนะ เดี๋ยวไปดูนะครับ สำหรับมือใหม่แล้วก็จะมีตู้มือใหม่นะครับ การันตีอยู่ที่ 50 โปรนะ ก็จะมีส่วนลดให้ 20% ก็คือจากเราต้องเปิด ทีละ 10 ใช่ไหม 10 ตัวเงี้ย เราก็จะลดเหลือเพียงแค่ 8 ตัวเท่านั้นนะครับ ใน 50 โรเนี่ยก็จะสามารถ ได้รับ 5 ดาวเพียงแค่ 1 ตัวเท่านั้นนะ ถ้าการันตีได้แน่ๆ 1 ตัวนะครับ แต่ถ้าได้นอกเหนือจากนั้นก็คือคุณดวงดีนะ ก็สามารถ reroll กันได้นะครับสำหรับมือใหม่นะ ก็ reroll ก็ใช้เวลาประมาณสัก 30-45 นาทีมั้ง เนาะ โดยที่ rate ตัวออกตัว 5 ดาวเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ 0.8% นะครับ ตัว 4 ดาวก็จะอยู่ที่ 6%เนาะ ต่อไปจะเป็นตู้ถาวรนะ ตู้ถาวรก็จะมี 5 ตัวนะ SSR ไม่ใช่ SR สิ จะมีตัว 5 ดาวอยู่ 5 ตัวนะครับ ที่อยู่ในตู้นี้ ซึ่งใน 5 ตัวนี้ก็จะมี rate ออก pity ไม่มีนะ ตู้นี้ไม่มี pity แต่จะมีการเปิดอยู่ที่ 80 roll นะ การันตี 5 ดาว 1 ตัว โดยที่จะมีโอกาสอยู่ที่ 50-50% นะ ก็เหมือนกับ Star Rail เลย แต่เพียงแค่ไม่มี pity นะ ก็คือ 80 ก็คือ 80 โดนเต็มๆไปเลยนะ ใครซวยๆนะ และนี่ก็จะเป็นตัวละคร 5 ดาวนะครับ ในตู้ถาวรที่เราจะได้ลุ้นดวงกันนะ ว่าเราจะได้ตัวไหนนะ คือเป็นตัวประมาณนี้เลยนะครับ ชอบตัวไหนก็รีหานะ หรือไม่รีก็เล่นไปเลยนะครับ ต่อไปเป็นตู้อาวุธบ้างดีกว่านะ ตู้อาวุธถาวรเนี่ยก็คือจะมีอาวุธอยู่ 5 แบบนะสำหรับตัวละครในเกมเนาะ โดยที่อาวุธที่เลือกมาเนี่ย เราจะสามารถเลือกอาวุธชิ้นไหนก็ได้นะ ที่เราอยากได้ โดยที่ตู้อาวุธเนี่ยจะมีการันตีอยู่ที่ 80 roll เหมือนกันนะ แต่ถ้าเราเปิดได้ก็คือจะได้หน้าตู้ไปเลยนะ ไม่มีหลุด rate นะครับสำหรับตู้อาวุธเนาะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของตู้ limited นะครับ ตู้ limited เนี่ยก็คือไม่มี pity นะครับ การันตีอยู่ที่ 80 roll นะ โอกาสหลุดมี 50-50 นะครับ แต่ถ้าคุณหลุดไปแล้ว 1 ครั้ง ตัวถัดไปคุณจะได้ตัวหน้าตู้ทันทีนะครับ ก็คือถ้าอยากได้แน่นอนคุณดวงซวยๆนะครับ 160 roll นะครับ การันตีหน้าตู้เนาะ โดยที่ roll สะสมเนี่ยสามารถสะสมไปใน roll ในตู้กาชาถัดๆไปได้เหมือนกันนะครับ เหมือนเกมที่เราเคยเล่นมาเลยนะ เกมค่ายหมีอ่ะนั่นแหละนะครับ ต่อไปจะเป็นตู้อาวุธนะครับ ตู้อาวุธของตัว limited ตู้นี้เหมือนเดิมการันตีอยู่ที่ 80 เวลาคุณออกอาวุธ 5 ดาว คุณจะได้หน้าตู้ทันทีนะครับ ไม่มีหลุด rate อะไรทั้งนั้นนะสำหรับตู้อาวุธนะครับ ต่อไปจะเป็นระบบของ Echo นะครับ Echo คืออะไร Echo ก็คือระบบอุปกรณ์สวมใส่นั่นเองนะครับ โดยที่อุปกรณ์สวมใส่พวกนี้ก็คือจะเป็น monster ที่เราไปตี และเราเก็บมาใส่น้ำเต้านะครับ และเราก็เอามาใช้กับตัวเอง โดยที่ option ต่างๆเนี่ยมันก็จะสุ่มนะครับ โดยที่ option หลักกับ option รอง option หลัก option รอง ไม่ใช่ดิ option หลักแล้วก็ option หลักอันที่2นะครับ มันจะมีความ fix ไว้อยู่นะครับ โดยที่ option หลักเนี่ยมันจะมีอยู่ 3-4 แบบหรือ 5 แบบนี่แหละ โดยที่ option หลักเนี่ยจะถูกแบ่งไปตาม 4 คลาสนะครับ ก็คือคลาส Common Elite Overlord Calamity นะ โดยที่ Common เนี่ยจะมีใช้ cost อยู่ 1 Elite ใช้ cost 3 Overlord ใช้ cost 4 Calamity ใช้ cost 4นะครับ cost พวกนี้เราเอามาทำอะไรเนาะ cost นี่ก็คือตัวบ่งบอกว่าเราจะจัด cost พวกนี้ใส่ในไอเทมสวมใส่ของเราได้กี่ชิ้นนะครับ โดยจะจัดสรร cost ต่างๆ แล้วแต่เราเลยนะครับ โดยที่ status หลักของที่เป็น common นะครับ มันจะมีเพียงแค่เลือดโจมตีและป้องกันเท่านั้นนะ แล้วก็ Elite ก็จะมี เลือดโจมตีป้องกัน แล้วก็ Energy Regen แล้วก็ Damage ธาตุเนาะ แล้วก็ Overlord กับ Calamity เนี่ยจะมีเลือด โจมตี ป้องกัน crit rate crit damage แล้วก็โบนัส การ heal นะครับ โดย status หลักพวกเนี้ยคือจะเป็นเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะ แล้วก็ โดยที่ status หลักเนี่ย มันจะมีบรรทัดที่ 2 อยู่ บรรทัดที่ 2 ก็คือของ Common เนี่ยจะมีแค่ flat เลือดนะครับ HP flat เนาะ แล้วก็ส่วนของ Elite Overlord Calamity เนี่ยระดับ สูงขึ้นไปเนี่ยคือมันจะมีแบบ flat ATK อย่างเดียวนะครับ โดยจำนวนนะมันจะเพิ่มตาม rank ระดับขึ้นไปนะ ก็คือ rank ระดับสูงก็จะได้ค่า status ที่สูงขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ ไปเป็นส่วนของ Substat นะครับ Substat เนี่ยสูงสุดของEcho น่าจะมีอยู่ 5 Substat นะครับ โดยที่จะ random จากค่าของ Flat HP Flat ATK Flat Def HP percent Attack percent Def percent Crit rate Crit damage Basic Attack Bonus Damage Heavy Attack Bonus Damage Resonance Skill Damage แล้วก็ Resonance Liberation Damage นะครับ คือจะสุ่มจากค่าทั้งหมดเนี่ย เอามาใส่ใน 5 Substat นะครับ โดยที่ Substat ทั้ง 5 เนี่ย จะสามารถซ้ำกับ main stat ได้นะครับ ก็คือจะไปซ้ำกับ main stat ได้เนาะ แต่เพียงแค่ใน 5 substat เนี่ยจะซ้ำกันไม่ได้นะครับ โดยที่ในแต่ละขั้นเนี่ยก็จะเพิ่มทุกๆการตีบวก 5 ขึ้นไป โดยเริ่มจากตีบวกที่ 10 15 20 และ 25 นะครับ โดยที่ของในแต่ละ ชิ้นเนี่ยมันจะมี rank ใช่ไหม rank 2 3 4 5 ก็คือของสลับสีเขียว สีน้ำเงิน สีม่วง แล้วก็สีทองครับ ก็จะไล่ระดับจากสี เขียวก็บวกตันที่ 10 สีน้ำเงินบวกตันที่ 15 สีม่วงตันที่ 20 แล้วก็สีทองตันที่ 25 นะครับ แล้วก็ส่วนค่า max substat ที่เราจะได้ในแต่ละขั้นนะครับ คือสีเขียวเนี่ยเราจะได้ที่0นะครับ substat เราจะมี0เลย แล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยเราจะได้ substat อยู่ที่3 substat นะครับ rank สีม่วงเราจะได้ substat ที่4 substat แล้วก็สุดท้าย rank สีทองก็คือ rank 5เราจะได้ substat ทั้งหมด5 substat นั่นเองนะครับ โดยที่ Echo พวกเนี่ยหาได้จากไหนนะครับ ก็คือหาได้จากตีมอนใน map ทั่วไปได้เลยนะครับ แล้วก็บางครั้งอาจจะมีแบบ ดันเฉพาะหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอดูในเกมแล้วกันนะครับ หลังจากที่เรา ชนะ monster ใน map แล้วเราก็จะมีการดูดซับวิญญาณเอามาใช้นะครับ เป็นของสวมใส่ให้กับเรานะ แต่ option stat ต่างๆ main stat ก็สุ่มนะครับ แล้วเราก็เอามาบวกอีกทีเนาะ ในเรื่องของ ระบบของ Echo เนี่ย มันจะมีในส่วนของ Data Bank นะครับ Data Bank เนี่ยมันคืออะไรเนาะมันคือ เหมือนสมุดเก็บเลเวลครับ คือเราเก็บมอนมาเยอะๆ น่าจะนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ คือเก็บมอนมาเยอะแล้วใช่ไหมก็จะมีการลำดับเลเวลแล้วก็ทำตามเงื่อนไขอัพเลเวลตามที่ ตัวเกมได้กำหนดไว้นะครับ โดยที่ ค่าสถานะ ข้อมูลของ Data Bank เนี่ย Data Doc อะไรพวกเนี้ยครับ มันจะมีส่วนของ Echo Drop Rate นะครับ เพิ่มขึ้นเนาะ แล้วก็จะมีส่วนของ Enchant Absorb Probability เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ Max Absorb Rarity อย่างเงี้ยก็คือ สูงสุดใช่ไหมสูงสุดของ rank ที่เราจะได้ก็คือแบบ rank ที่ 5 ใช่ไหมเราก็ต้องแบบ อัพเลเวลพวกเนี้ยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ Cost Limit เนี่ย จาก ตอนแรกเราเหมือนจะใช้คอร์สน้อยประมาณที่ 10 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับมันจะค่อยๆปลดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับปลดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ cost limit อย่างในรูปเนี้ยก็จะมีอยู่ที่ 12 ใช่ไหมอยู่ที่เลเวล15 อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ ค่อยๆอัพไปเรื่อยๆนะครับก็จะปลดทำให้เราใส่ของได้ดีมากขึ้นนะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของ เซตโบนัสของ Echo แล้วกันนะครับ ว่ามันแบ่งเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาที่เซตแรกครับ เซตแรกจะเป็นเซตน้ำแข็งแล้วเรียกง่ายๆเซตน้ำแข็งนะครับ ก็คือ 2 เซตเนี่ยจะเพิ่ม damage น้ำแข็งเพิ่มขึ้น 10%นะครับ แล้วก็ 5 เซตเนี่ยหลังจากที่ใช้ตีปกติหรือ ตีแบบ damage หนักเขาเรียกว่าตีเบากว่าตีหนักแล้วกันนะครับDamage Ratio จะเพิ่มขึ้นอีก 10%เนาะแล้วก็ เอฟเฟกเนี่ยจะสามารถ stack ได้ 3 ครั้งนะครับ แล้วก็มีเวลาอยู่ 15 วินาทีเนาะ ต่อมาจะเป็นเซตของธาตุไฟนะครับ ก็คือ 2 เซตเพิ่ม damage ของธาตุไฟขึ้น 10%นะครับ 5 เซตก็หลังจากที่ใช้ Resonance Skill ธาตุไฟ damage จะเพิ่มขึ้น 30%เป็นระยะเวลา 15 วินาทีนะครับ ถัดมาจะเป็นเซตของไฟฟ้านะครับ เซตไฟฟ้า 2 เซตก็เหมือนเดิมเลย ก็จะเพิ่มพลังโจมตี ไม่ใช่พลังโจมตีสิ เพิ่ม damage ของ damage ไฟฟ้า 10%นะครับ 5 เซตก็หลังจากที่ใช้ Heavy Attack หรือ Resonance Skill ก็คือตีหนักแล้วก็ Resonance Skill Damage ของไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้น 15%นะครับ เอฟเฟกต์นี้สามารถ stack ได้ 2 ครั้งนะครับ แล้วก็จะอยู่เป็นระยะเวลา 15 วินาทีนะครับสำหรับเซตนี้เนาะ ต่อมาจะเป็นเซตของธาตุลมนะครับเนาะ Aero นะ Aero Damage จะเพิ่มขึ้น 10%ที่ 2 เซตนะครับ ที่ 5 เซต เมื่อใช้ skill Intro Skill นะครับ อะไรไม่รู้แหละนะครับ ผมไม่ได้เป็น CBT เนาะ skill damage ของ Arrow จะเพิ่มขึ้น 10 30%เป็นระยะเวลา 15 วินะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของธาตุแสงแล้วกันครับ 2 เซตก็เพิ่ม damage ธาตุแสงนะครับ 10% 5 เซตก็หลังจากใช้ Intro Skill นะ ก็ damage ธาตุแสงจะเพิ่มขึ้น 30%เป็นระยะเวลา 15 วินาทีนั่นเองนะ ต่อมาจะเป็นเซตของ Havoc Escape อันเนี้ยผมขอเรียกเป็นธาตุมืดแล้วกันเนาะ ธาตุ2เซตก็คือเพิ่ม damage ของธาตุมืดนะ10%นะครับ5เซตก่อนหลังจากที่ใช้ ตีปกติหรือตีหนักนะครับ ธาตุมืดเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้น 7.5%นะครับเอฟเฟกต์นี้สามารถ stack ได้สูงสุดถึง 4 ครั้งนะครับ4 stack เนาะแล้วก็อยู่เป็นระยะเวลา 15 วินาที ต่อมาจะเป็นเซตของเซต heal นะครับ คือของตัว sup เนาะก็ 2 เซตเหมือนเดิมครับ เพิ่ม heal แรงขึ้น 10%นะ 5 เซตก็ เมื่อแสดง skill Outro ขึ้นมานะครับ พลังโจมตีของเพื่อนในทีมนะครับ จะเพิ่มขึ้น 15%นะ เป็นระยะเวลา 30 วินาที เซตถัดมาเป็นเซต ER ผมขอเรียกเป็นเซต ER แล้วกันเนาะว่า 2 เซตน่าจะเพิ่ม Energy Regen นะครับ 10%เนาะแล้วก็ 5 เซตเนี่ย หลังจากที่ใช้ skill Outro นะครับ พลังโจมตีของตัวถัดไปที่เข้าสนามนะครับ จะเพิ่มขึ้น 22.5%เป็นระยะเวลา 15 วินาทีนะ ต่อไปเป็นเซต ATK เนาะก็ 2 เซตเพิ่ม ATK 10%นะครับ 5 เซตเมื่อเราอยู่ใน field นะอยู่ในสนามเนาะพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 5%ทุกๆ 1.5 วินาที เอฟเฟกต์เนี่ยสามารถ stack ได้สูงสุด 4 ครั้งนะครับ และความเสียหายจากการโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก 60%นะ โดยข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณเว็บ private.gg นะครับ ก็เป็นบัตรเว็บที่คู่บ้านคู่เมืองสำหรับ เราชาวเกมเมอร์ ก็ว่าได้นะครับก็เป็นเว็บที่ให้ข้อมูลได้เยอะมาก ก็มีผู้เล่นมากมายต่างที่เป็นร่วมทีมกับเขาที่มาคอยแบ่งปันข้อมูลให้เราได้รับรู้รับทราบนะครับ ผมก็เลยเอามาแชร์นะครับ มีส่วนไหนที่ผมขาดตกบกพร่องไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ ว่ามีส่วนนี้มันต้องมีอันนี้เพิ่มนะพี่อันนี้ต้องมีเพิ่มนะครับ ตรงนี้มาทำอย่างนี้ได้นะอะไรประมาณนั้นก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่ใน live stream ของเกมนี้ ในวันที่เกมเปิดนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับผม บ๊ายบาย นะ